สวัสดีครับสวัสดี มาพบกันอีกแล้วกับคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดแหมจะใช่ใส่รอเรือล่าสุดคลิปดูความรักดูดวงความรักในราศีกันย์ ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน ดวงความรักราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนดวงความรักในปี 2560 จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะ อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปว่า ไม่มี การ อิงลัคนาและไม่มีการ อิงดวงหลักดวงสากลหรือดวงอะไรก็ตามแต่ใดๆทั้งสิ้นผมอิงเดือนไทยไปเลย เกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้น ถ้าสมมุติว่าคุณเกิดเดือนตุลาคุณก็ไปดูคลิปราศีตุลนะ ถ้าคุณเกิดเดือนกันยาคุณก็ไปดูคลิปราศีกัน นะ ถ้าไปดูอย่างอื่นดูตามหลักลัคนาหรือดูตามอะไรก็ตามแต่มันจะ วุ่นวายยุ่งยากสำหรับหลายๆคนนะ คุณเกิดเดือนไหนผมยึดตามเดือนไทยคุณเกิดเดือนไหนคุณดูราศีนั้นไปเลย ถ้าเกิดเดือนมกราคุณก็ดู คลิปราศีมังกรนะ ตามนั้นนะครับ บางคนก็สงสัยว่าตัวเองเกิดปลายเดือนหนึ่งไปดูในตำราหนึ่งมันก็เป็นราศีหนึ่งพอไปดูอีกตำราหนึ่งมันก็เป็นอีกราศีหนึ่ง ซึ่งสร้างความสับสนนะงั้นดูแบบบิบดูแบบผมดูกับผมเนี่ย ไม่ต้องสับสนแบบนั้น คุณยึดเลยตามเดือนเกิดคุณเลยผมยึดตามเดือนไทยคุณเกิดเดือนไหนคุณก็ใส่เดือนนั้นเลยคุณดูคลิปราศีเดือนนั้นนะโอเค นี่เป็นคลิปราศีกันย์คลิปของราศีกันย์ ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน สำหรับชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนดวงความรักในปี 2560 จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาฟังกัน สำหรับชาวราศีกันย์ในปี 2559 อันนี้เป็นการเกริ่นทุกคลิป <laughs> ปี 2559 ที่ผ่านมานี่นะ ราศีกันย์บางคู่บางคนบางคนก่อนเอา บางคนมีแฟน อยู่แล้วอันนี้พูดกรณีแรกเลยเอาของแรงก่อนเลย บางคนมีแฟนอยู่แล้ว แต่ไปมีกิ๊กอีก แล้วตัวเองทำไปด้วยความสบายใจทำไปด้วยความสุขใจ สุขใจตัวเองแหละพูดง่ายๆคือสุขใจตัวเองแต่ไม่คิดถึงคนรอบข้างเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไง นะ กรณีนี้ ปี 60 ระวังให้ดี คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่หวังนะ ถ้าคุณทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี 59 แล้วนะ หรือคุณอีกกรณีหนึ่งคุณ ไปเป็นมือที่3ในครอบครัวคนอื่น ถ้าคุณไปเป็นมือที่3ในครอบครัวคนอื่นในปี 2559 เนี่ยนะ คุณไปเป็นมือที่3ด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หรือพอคุณมารู้ที่หลังว่าคุณเป็นมือที่3ในครอบครัวเขา แต่คุณไม่ยอมถอย คุณดื้ออยู่ต่อไป เพราะความสุขใจไง เป็นความสุขใจส่วนตัวที่จะได้ทำแบบนั้น ระวัง ปี 2560 ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้ มันจะไม่สมดังใจหวังเลย มันเหมือนกรรมสนองอะระวังให้ดี ปี 59 เนี่ย คุณมีความสุข เพราะมันเป็นช่วงที่ขึ้นของคุณไง ดวงความรักคุณ คุณทำอะไรก็ได้ หมายถึงว่าไอ้อย่างนี้นะ หมายถึงว่าไอ้กรณีรักซ้อนเนี่ยนะ ไม่รู้เป็นอะไร ปีที่แล้วอะคนราศีกันนะที่มีดวงรักซ้อนน่ะ ไปเป็นมือที่3ของเขา หรือเขามาเป็นมือที่3มายุ่งวุ่นวายกับเรา คือพูดง่ายๆคือเรื่องมือที่3อะทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดวงมันขึ้น หมายถึงว่าดวงมันไปได้อะโดยที่ไม่สะดุดอะไปเป็นมือที่3ของเขาโดยไม่สะดุดอะ ไม่มีการสะดุดในดวงใดๆทั้งสิ้น หมายถึงจะ พูดตรงๆคือ ทำชั่วไม่สะดุด ขอพูดแบบหยาบๆนะ ทำไมทำดีมันทำยาก แต่ทำไมทำชั่วมันทำง่ายทำชั่วแล้วมันไม่สะดุด ของเหลวเนาะอย่างที่เคยบอกของเหลวมันไหลลงต่ำเสมอไงมันไหลลงมาไวไหลลงมาง่าย ของดีมัน ตั้งอยู่มันไม่สามารถเดินมีขาเดินตะกายขึ้นมาได้ ต้องมีคนนำพาสิ่งดีๆอุ้มคุณขึ้นไปบนบันไดเดินขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้า แต่ของเหลวมันไหลลงต่ำเสมอ ของเหลวมันไหลลงต่ำโดยไม่มีใคร แตะต้องมันก็ไหลลงมา เนาะ เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน หมายถึงอันนี้ไม่ได้ว่าชาวราศีกัน แต่อันนี้พูดถึงกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งซึ่งจะมีกรณีอื่นๆอีกนะ อย่าไป เครียดไปฟังแล้วเครียดมันอาจไม่ใช่ตัวเรา จะบอกว่า คนที่อยู่ในสถานการณ์รักซ้อนเนี่ยตอนปี59เนี่ย ปี60คุณคิดว่ามันสมบูรณ์แบบอย่างนั้น ไม่มีแล้ว คุณคิดว่าเขาจะเลี้ยงดูคุณเหรอ เขาคิดว่าเขาจะใส่ใจดูแลคุณเหมือนตอนที่คบกันเมื่อปี59หรือเปล่าสำหรับเรื่องรักซ้อนเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะเป็นซ้อนไม่ว่าคุณจะเป็นซ้อนในครอบครัวใครหรือซ้อนกับใครก็ตามแต่ คุณคิดว่าคนที่คุณรักคนเนี้ยเขาจะมาใส่ใจคุณเหมือนปี59เหรอ ไม่มีทางคุณเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยคุณทำอะไรไว้นะ เพราะว่า คุณจะ หน้าชื่นอกตมปีหน้าสำหรับคนที่ทำอย่างนี้มา ระวังให้ดี ผมบอกว่าเวรกรรมมีจริงมีความสุขแค่แป๊บเดียวนะ แล้วเขาจะกลับมาเอาคืนคุณทั้งหมด อันนี้พอละกรณีนี้มันโหดร้ายมัน dark เกินไปเอากรณีคนโสด กรณีคนโสดปีที่ผ่านมา ก็เรียบๆเฉยๆไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามีดีบ้างช่วงกลางปี59ที่ผ่านมาก็อาจจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆบ้าง มีจุมีจิมีนิดมีหน่อยมีอะไรบ้าง แต่ยังไม่จีรังยั่งยืน นะ แต่พอข้ามเข้าปี 2560 คนโสดก็มีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามามีคนใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะ ความรักที่คุณแบบอาจจะคุณอาจจะจ้องมาแล้วอาจจะปั้นมาแล้วตั้งแต่ปีปลายปี59ปี60พอเข้าปี60อาจจะประสบความสำเร็จอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะประสบความสำเร็จอาจจะได้คบหากันอาจจะได้แบบ มาพูดคุยมาเจรจากันอาจจะได้แบบลองคบกันดูไง อาจจะมีโอกาสต่อยอดไปได้ดีค่อนข้างดีเลยคนโสดนะคนโสดสำหรับชาวราศีกันย์ ในปี 2560 ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะพบคนใหม่ๆพบคน ถูกใจ ในวงสังคมหรือตามโซเชียล มีโอกาสในทางโซเชียลเหมือนกันนะที่จะเจอคนถูกใจทางนั้นแล้วก็นัดเจอนัดพูดคุยกัน แล้วก็ มาคบหากัน ราศีกันย์คนโสดในปี 60 มีแนวโน้มที่ดีมีแนวโน้มที่ทำให้เราแบบสบายใจ นะแต่ก็มองด้วยนะมองดูดีๆที่ว่าเขามีแฟนหรือยัง บางทีเขาอาจจะมีแฟนแล้วมาจีบเรา ก็กลายเป็นอีลุงตุงนังอีกแต่ว่าดวงความรักของเรามันค่อนข้างจะ คนโสดนะในปี 2560 อ่ะคนโสดชาวราศีกันย์นะคนที่เกิดเดือนกันยานะคนโสดในปี 60 2560 มันค่อนข้างดีมันค่อนข้างมีแนวโน้มที่ดี มันก็เลยสมมุติว่าถ้าโสดเจอโสดอ่ะ โสดคุณก็โสดเขาก็โสดมาเนี่ยโอ้โหคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ได้อย่างดีเลยละได้แบบ คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาด้วยเป็นปีที่คุณจะได้พัฒนาความรักเป็นปีที่คุณจะได้เจอคนที่คุณอยากจะเจอ นะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณโสดแล้วเจอเขาโสดไม่จริง คุณก็อาจต้อง ฟันฝ่าหน่อย มีการต่อสู้หน่อยไม่ใช่ไปต่อสู้แบบอิจฉาริษยาตบตีนะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันปัญญาอันนั้นมันปัญญาอ่อนอันนั้นมันพวก ไร้สมองนะพวกอิจฉาริษยาตบตีอย่างเงี้ย ไม่มีสมอง ที่บอกว่าต้องต่อสู้ก็คือคุณต้องพยายามไงคุณต้องใช้ความพยายาม ที่จะแบบ รู้ว่าเขาแบบ จีบกันตอนแรกๆไม่รู้ว่าเขามีแฟนพอเขามีแฟนพอเขาบอกเขามีแฟนแล้วคุณก็ มันน็อกมันเหมือนมวยโดนหมัดลงไปนับอะ แต่ก็ลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อฉันไหวฉันไหวฉันสู้ ฉันจะพยายามต่อสู้ไปเรื่อยๆแหละจนกว่า ไม่คิด จนกว่าเธอจะเลิกกันหรือเธอจะอะไรกันนะนี่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าไม่ใช่หมายถึงว่า คุณสิ่งที่คุณพยายามไปอ่ะคุณอย่าพยายาม สำหรับคนโสดนะที่เจอคนที่มีเจ้าของมาจีบนะคุณอย่าพยายามที่จะเอาชนะคุณอย่าพยายามที่จะต่อสู้คุณอย่าพยายามที่จะ คุณอย่าพยายามที่จะดึงเข้ามาอย่างนี้ไง แต่ถ้าเข้ามาเองแล้วคุณก็ชอบเขาคุณก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในฐานะคนที่แบบชอบกันแต่อย่าไปพยายามดึงรั้งอย่าไปยุยงส่งเสริมว่าคุณต้องเลิกกับแฟนเก่าคุณเพื่อมาหาฉันอย่าเพราะบาปมันจะเพิ่มเข้าไปอีกไหม จากบาปที่เคยสะสมมามันจะเพิ่มหนักเข้าไปอีก นะที่ผมแนะนำนี่ก็เป็นบาปเหมือนกันแต่ผมพูดตามความจริงนะพูดตามความจริงที่ผมดูไพ่ออกมาแล้ว นะ คุณต้องต่อสู้อ่ะ เพื่อที่จะให้ได้เข้ามาและมีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วย มันก็บาปเหมือนกันนะไม่ราศีกันนี่ทำไมไม่พ้นเรื่องบาปสักทีวะตั้งแต่ปีที่แล้วคนโสดก็มีแบบบางประเภทที่เจอเรื่องแย่ๆมาอย่างเงี้ยเรื่องประมาณเนี้ยเรื่องประมาณครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าชาวราศีกันย์แต่ไพ่มันออกมาแบบนั้นจริงๆ แต่โสดมีสองประเภทนี่ใช่ไหมที่พูดถึงอะถ้าโสดแบบคุณโสดเขาโสดมาหรือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเขาแบบโสดเพียวๆมาเลยเนี่ยโอ้โหเหมาะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักที่สดใสที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดบางประเภทนะ มองให้ดีก่อน ไก่ไต่ตองให้ดีก่อนนะเรามีสมองแล้วเราโตแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงคนโต คนที่อายุมากกว่าคุณ หรือคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณ เข้ามาจีบคุณนะคุณต้องพิจารณาก่อนนะว่าเขา โสดหรือเปล่าเขาอะไรหรือเปล่าถ้าเขาโสดนะหน้าที่การงานใช้ได้คุณลุยได้เลยคุณลุยได้เลยเพราะว่าปีหน้าดวงราศีกันในความรักนี่ใช้ได้ นะสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เอาผมดูโดยรวมไปเลยนะ ทั้งที่มีคู่โดยการคบเป็นแฟนกันมาก่อนหน้านี้นานแล้ว และยังไม่ได้แต่งงานกัน แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งที่คือว่าแต่งงานกันแล้ว มีคู่แล้ว แต่งงานกันแล้วมีคู่แล้วแล้วก็มีลูกมีอะไรแล้วที่ต้องพูดรวมคือเวลามันจะหมด มีแนวโน้มที่ดีมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดี สำหรับชาว ราศีกันที่คบกันเป็นแฟน อย่างเดียวนะหมายถึงเป็นแฟนคบกันเป็นแฟนมานานแล้วหรือเป็นแฟนกันมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ผูกพันธะกันอย่างเงี้ยแต่คนอื่นก็รู้แล้วแหละว่าคุณเป็นแฟนกันคุณคบกันมาระยะหนึ่งแล้วคบกันมานานแล้ว อันเนี้ย สำหรับประเภทนี้มันค่อนข้างปานกลาง อยู่เรื่อยๆปีที่แล้วอยู่ยังไง ปีนี้ก็อยู่อย่างนั้นแต่ การทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการพูดจาที่ไม่ดีต่อกันมันจะลดลง เพราะราศีกันชาวราศีกันเป็นราศีที่ขี้บ่น คือปากอยู่ไม่สุขอะ แต่เขาเป็นคนเจ้าระเบียบไงดีแล้วแหละที่เขาบ่นอะเพราะเขาเป็นคนเจ้าระเบียบเขาที่เขาบ่นเขาไม่ได้บ่นเรื่องไร้สาระชาวราศีกันเนี่ยเขาจะบ่นเรื่องที่แบบ อย่างอยู่กันในบ้านเนี่ยเขาจะบ่นเรื่องรองเท้าทำไมไม่เก็บให้ดีเสื้อแสงทำไมไม่เก็บให้ดีทำไมทำไม่เป็นระเบียบไม่เอารถไปตรวจสภาพเขาจะพูดไปเรื่อยอ่ะชาวราศีกันย์นะแต่ว่าเขาพูดไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระนี่นะเขาก็จะพูดแต่เรื่องแบบที่จำเป็นต่อชีวิต แต่ขี้บ่นไปหน่อยมักจะเถียงกับคนรักคู่ครองโดยเรื่องไร้สาระบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยู่ด้วยกันมานานแล้วคุณรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคุณรู้ว่าเขาพูดมากหรือคุณรู้ว่า แฟนคุณไม่ค่อยจะตามใจคุณไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งที่คุณพูด คุณก็ปล่อยปล่อยบ้างนะ มองให้เป็นเรื่องปกติมองให้เป็นเรื่องธรรมชาติบ้างปล่อยอะไรมองข้ามแม่ก็มองข้ามไปอย่าไปคิดอย่าไปเครียดอะไรมากแล้วปี60มันจะราบเรียบมันจะแบบดำเนินชีวิตไปได้แบบมีความสุขเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นไงความรักของคุณกับแฟนมันกระท่อนกระแท่นมันก็เหมือนจะดีแหละแต่คือว่ามันไม่สมตั้งใจมากนักไงแต่ปี60เนี่ยมันจะดีสำหรับคนที่แต่งคนที่คบกันมาเป็นแฟนอยู่ระยะหนึ่งแล้วหรือพักใหญ่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ผูกยังไม่มีพันธะกันคุณจะไปต่อกันได้นะ คุณจะไปต่อกันได้ในปี60คุณจะไปต่อกันได้แต่ต้องลด เรื่องราวที่ไม่ดีลงไปหน่อย เรื่องราวที่แบบทำร้ายความรู้สึกกันพูดจากันหรืออะไรแบบที่แบบ การกระทำบางอย่างของแฟนคุณน่ะ หรือการกระทำบางอย่างของคุณน่ะคุณอย่าเยอะมากไปคุณอย่าเยอะมากถ้าคุณไม่เยอะมากเขาก็ไม่เยอะใส่คุณนะ แล้วมีกรณีย่อยอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่คบกันมานานแล้วด้วยคบกันมาอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ บางคู่นะ ถ้าอยากจบอยากจาก อยากจบกันอยากเลิกกันแบบเบื่อแล้วอะหรือเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนใหม่อยากจะคบคนอื่น อันนี้พูดถึงวัยรุ่นด้วยอันนี้พูดถึงวัยรุ่นและคนวัยทำงานด้วย ถ้าคบกันมาระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่า ไอ้พวกที่คบกันมาระยะหนึ่งเนี่ยมันจะปานกลางไงดวงปี60มันจะปานกลางไม่ดีไม่แย่ ถ้าคบกันมาระยะหนึ่งแล้วเบื่อ จากกันได้จากกันได้ด้วยดีได้จากกันได้ด้วยดีได้ ไม่ใช่ทะเลาะกันเอา หินขว้างหัวกันหรือแบบทะเลาะกันบ้านแตกงี้ ไม่มีหรอกนะคุณปีเนี้ยปี60เนี่ยถ้าคุณอยากจากคุณจากกันได้ด้วยดี บอกกันใช้เหตุผลพูดกันได้จากกันได้ด้วยดี นะมันปานกลางไง แต่ถ้าจะคบกันต่ออ่ะก็ได้อยู่แล้วถ้าคุณจะคบกันต่อมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ว่า ลิ้นกับฟันไง คุณอยู่กันไปเถอะนะถ้าคบกันมานานแล้วก็อยู่กันไปเถอะอย่าไปดิ้นรนอะไรมากมายใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆหาความสุขใส่ตัวหาความสุขให้กับคนรักและตัวเองนะ ส่วนสุดท้าย คนที่แต่งงานแล้วคนที่มีพันธะแล้วแต่งงานแล้วมีลูกแล้วหรือแบบคบหากันมาแต่งงานผูกพันแต่งงานอ่ะพูดง่ายๆคือแต่งงานกันแล้วเราเป็นครอบครัวแล้วเป็นครอบครัวแล้ว ปีที่ผ่านมา น่ารำคาญจุกจิกจู้จี้หลายอย่างหลายเรื่องมีบางเรื่องที่ เข้ามาแล้วทำให้คุณครอบครัวคุณไม่สบายใจนะ บางครอบครัวอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง ลงไม้ลงมือหรือทำอะไรก็ตามแต่หรือมีแบบปัญหามือที่3เข้ามาในครอบครัว หรือถ้าไม่มีมือที่3คุณก็จะมี ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาธุรกิจปัญหาอะไรต่างๆปัญหาในครอบครัวคือมันเป็นปัญหาครอบครัวพูดง่ายๆผมก็ไม่รู้จะสรุปยังไงคือว่ารวมเป็นปัญหาครอบครัวแล้วกัน ปีที่ผ่านมานะปี 2559 นะสำหรับชาวราศีกันย์ มีปัญหาครอบครัวผ่านมาบ้าง ไม่มากก็น้อยอ่ะมีปัญหาครอบครัวเข้ามา แล้วพอเข้าปีเนี้ยปี 60 เนี่ย คุณรู้สึกได้แล้วไงคุณที่เกิดราศีกันย์น่ะคุณรู้ว่า เมื่อปี 59 ที่ผ่านมาคุณทำอะไรลงไป คุณทำอะไรต่อหน้าครอบครัวต่อหน้าลูก ต่อหน้าผัว ต่อหน้าญาติพี่น้อง ในครอบครัวคุณทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจกันมีเรื่องมีราวอะไรต่างๆในครอบครัว และที่สำคัญลูกคุณรับรู้คนในครอบครัวคุณรับรู้คุณทะเลาะกันสองคนนะกับแฟนคุณกับสามีคุณหรือทะเลาะกับภรรยาคุณนะคุณหมายถึงคุณที่เกิดราศีกันย์นะในครอบครัว หรือมีปัญหามือที่สามเข้ามาเรื่องอะไรก็ตามแต่ ทุกคนในครอบครัวรับรู้ ญาติพี่น้องคุณ และโดยเฉพาะลูกคุณนี่คือคนที่คุณไม่อยากให้รับรู้ที่สุดลูกแต่ลูกคุณรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัว ดีไม่ดีเพื่อนคุณรู้อีกเสือกรู้เข้าไปอีกบอกเพื่อนคุณอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณแต่ก็รู้อะว่าคุณมีปัญหาอะไรกันในครอบครัว พอปี60เมื่อกี้นี่พูดถึงปี59นะปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะพอปี60คุณรู้แล้ว ว่า สิ่งเลวๆร้ายๆที่เกิดขึ้นน่ะเป็นปัญหาครอบครัวฉันเข็ดแล้ว และยิ่งลูกมารู้คนในครอบครัวรู้ทุกคนได้รับรู้ปัญหาในครอบครัวคุณหมด คุณจะไม่ทำอีกแล้วฉันจะไม่ให้เรื่องราวแบบนี้เรื่องราวแย่ๆเลวๆร้ายๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอีกแล้วในปี60ปี60ฉันจะมีครอบครัวใหม่ ไม่ใช่หาแฟนใหม่อะไรใหม่นะหรือแบบเลิกกันนะหมายถึงว่าปีหน้าเนี่ยฉันจะสร้างครอบครัวใหม่ ปี60เนี่ยฉันจะทำครอบครัวให้สมบูรณ์กว่านี้ ฉันจะไม่ทะเลาะเรื่องไร้สาระ ฉันจะไม่ทำให้ลูก รู้สึกไม่ดีกับครอบครัวฉันจะไม่ให้เพื่อนมารับรู้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวฉันฉันจะทำให้ครอบครัวฉันสมบูรณ์แบบถึงจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ทำเท่าที่ฉันจะทำได้ ฉันจะกลับมาจูนกัน คุณสองคนน่ะ จะกลับมาแบบ กลับมาเริ่มนับหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมามันกระท่อนกระแท่นคุณรู้ว่าครอบครัวคุณมันมีบางอย่างที่มันแบบไม่สมใจคุณแต่คุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกแล้วไงเพราะคุณแต่งงานกันมานานแล้ว คุณไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอีกคุณสองคนน่ะในปี60น่ะเลยพยายามปรับจูนกันเข้าหากันพยายามปรับจูนเข้าหากัน จนทำให้ครอบครัว เป็นความสุขมีความสุขได้ ไปเที่ยวกันไปทำอะไรด้วยกันทั้งครอบครัวมีเวลาให้กันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะคุณเข็ดแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงความเจ็บปวดในครอบครัวที่ผ่านมารู้แล้วว่ามันเป็นยังไงไม่อยากให้มันเกิดอีกแล้วในปี59มันเกิดไปแล้วและปี60มันจะไม่เกิดซ้ำ ถ้าคุณสองคนยังรักกันดีอยู่และเห็นใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมีแนวโน้มด้วยว่า ปีหน้าสำหรับชีวิตครอบครัวนะคนที่แต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้วมีครอบครัวแล้วปีหน้าจะมีความสุข จะมีความสุขเพราะว่าคุณผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้ว แนะนำปีหน้าปีใหม่อ่ะคุณไปเที่ยวเลย2คน3คน4คนลูกเต้าคุณก็ได้คุณแห่กันไปเที่ยว คุณต้องไปเที่ยวนอกบ้านนะ ระวังรถระวังลาหน่อยแต่คุณจะอยู่ในบ้านเพราะคุณอยู่ในบ้านตอนปีใหม่อ่ะมันจะซึมซับบรรยากาศเดิมๆ ของสิ่งที่เคยแบบทะเลาะเบาะแว้งในช่วงปี59ที่ผ่านมามันแบบถึงจะกินเลี้ยงปาร์ตี้อยู่ในบ้านอ่ะมันก็ยังบรรยากาศมันยังเดิมๆอยู่ไง ไปเลยคุณไปที่ไหนได้คุณไปเลยปีใหม่อ่ะไปเที่ยวให้แบบไปสูดอากาศไปทั้งครอบครัวไปสูดอากาศดีๆไปรับอะไรที่มันดีๆทำให้แบบ เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ไงเห็นตะวันขึ้นปุ๊บโอ้โหชีวิตใหม่เกิดขึ้นกลับมาบ้านก็มาชาร์จแบตมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขต่อ นะ ผมแนะนำว่าปีใหม่อย่าอยู่บ้านไปเที่ยวซะ พาไปทั้งครอบครัว ดีราศีกันดี หนึ่งคนโสดดีมีคนเข้ามามีการเริ่มต้นความรักใหม่มีเริ่มต้นสิ่งดีๆและบางคนอาจจะเลิกกับแฟนไปซะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ตัดสินใจเลิกกันด้วยดีจากกันด้วยดี มีชีวิตใหม่ที่ดีอ่ะคนโสดอ่ะมีชีวิตที่ดีหมายถึงว่าถ้าจะมุ่งเรื่องความรักก็ดีอ่ะ แต่คนมีคู่แล้วแต่สำหรับคนมีคู่แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน ก็อยู่กันไปเถอะ นะมันอาจจะจืดจางบ้างแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นก็อยู่กันไปไม่ได้แบบให้ทนอยู่นะแต่ว่า ก็ เนาะถ้าอยากเป็นครอบครัวถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็ถ้าอยากแต่งงานก็สู้ต่อไป ไอ้มดแดง มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกสำหรับคนที่มีคู่แล้วอะแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุด ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วมีครอบครัวมีพันธะอะไร คือเป็นครอบครัวแล้วอะดีค่อนข้างดีครับคุณผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้วนะปีที่แล้วปีนี้คุณก็ ชาร์จแบตให้ครอบครัว นะ ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองและดูแลคนในครอบครัวได้ห่วงสภาพจิตใจเขาอย่าทะเลาะกันต่อหน้าลูก จ้ะ ฮะ ปีหน้าค่อนข้างดีนะครับชาวราศีกันย์ขอให้โชคดีโอ้โหคลิปนี้ นานที่สุดเลยมั้งเนี่ย21 นาทีเนี่ย คลิปต่อไปก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ราศีอะไรวะขาดราศีอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเพราะว่าผมว่าจะอัดคลิปราศีมังกรใหม่เพราะว่าของเก่าผมถ่ายคลิปไว้ตอนดึก แล้วผมง่วงมากเลยวันนั้นนะก็เลยอัดไกลไปหน่อยเสียงเบาด้วยเดี๋ยวจะคลิปราศีมังกรรู้แล้วราศีมังกรกับราศีกุม ผมจะอัดคลิป2อันนี้ใหม่ราศีกุมยังไม่ได้อัดด้วยเดี๋ยวค่อยอัด นะ ก็สำหรับคลิปราศีกันในวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับ แล้วติดตามกันต่อนะคลิปหน้าอีก2คลิป ราศีกุมกับราศีมังกรนะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ เย้